เป็นจังใดก็อาการเฒ่าเป็นจังใดมันตะกุนแต่เล
อาการตื่นเช้ามามื้อนี้แม่หาข้าวไว้ลูกชายกินกะขมปากกินหยังกะบ่ลงดอกครับแม่เป็นวินวินลุกขึ้นกะวินแม่เอ้ย
คิงเจ้าก็จะมาฮ้อนแท้ลูกล่ะเข้าก็กินบ่ทันได้ต
กินีบ่ได้ดอกแม่กินน้ำลมกะขมปากแม่ครับ
โอ้ยบ่แม่นลูกข่อยสิเปื่อยอีหลีติบัดนี้โอ้ป่วยอีหลีติแม่เนี่ย เว้ากับผัวจักบาทก่อนนอนท่าแม่อยู่นี่เด้อลูกหล่าเด้อ
ครับ
โอ้ยเชี่ยบ่ตกวันที่9ตำ
ท้าวเอ้ย
เมื่อนี้วันที่9แล้วเจ้าน้อยกับวันที่16เชี่ยให้มันลงโตซะก่อน
ยากแต่น้ำแนวเดียวเนาะ ท้าว
751 50คูณ50
โอ้ย
5115 50คูณ50 7557 50คูณ50
บัดลูกบัดเมียขอแพงกระทักกระทันได้ไหมไง กันไปเบิดน้ำมันนี่นะว่าสั่น
งวดนี้สามมาแรง
สามอย่างละเท่า
พัดลมไหม
โอ้สามนี่มาแรง
ว้ายเป่าจะว่าเขาไม่ดังบื้อบื้อละสามมาแรงศูนย์นี่ดับเด้อ ไม่หยังเว้าเลี้ยงหยังนะ
โอ้ยกะเว้าเลี้ยงในครอบในครัวเฮานี่นะพ่อเฒ่าเอ้ย
เบิดปี65ที่ผ่านมาซื้อเลขมาทั้งหมดทั้งสิ้น24งวด ได้กำไรดาดาด
ได้หลายปันไดกำไร
ถือ3งวด นอกนั้นกินเบิด
นอกนั่น เฒ่าเอ้ย
เบ็ดน้ำดวง
ลูกไส้เฮามันตะกุลทะเลลามีอาการบ่คือเก่า
ฮะ
สามมือดีสี่มือหายทั้งพร้อมแห่งพองจอยเรื่อง
ไม่ยังอ่ะ
คอยได้พิจารณาเบิ่งอาการลูกของเฮาแล้วคอยว่ามันต้องไข่แท้แน่นอน
โอ้หมายความว่าเจ้าอยากนอนวะเตี้ย
โอ้ยว่าเลี้ยงลูกไข่แท้แน่นอน สิมาข่อยอยากนอนจังใด
ผู้ใดไข่
กลีนเด้
บักเท่า
แม่น
มันเป็นหยัง
มันไข่
มันไข่เฮ็ดหยังจะได้ดัน
โอ้ย แล้วผู้ใดสิไปตอบได้ก็สิถามจังซั่นเนาะ
เดี๋ยวนี้นะลูกบ่มีเหียบ่มีแหงเนี่ย
มันป่วยนั่นน่ะ
ลูกไข่
แม่น
ก็เลยมาปรึกษาหารือกับผัวเนี่ย
แม่น
เว้าจังเปลี่ยนเนี่ยเจ้าที่ข่อยไข่แทนลูกซั่น
ก็บ่แม่นว่าให้ไข่แทนดอกแนว
เจ้าได้ยินบอกคำเพิ่นว่า
จังใด
ซื้อว่าคนเปลี่ยนไข่ผู้ใดเปลี่ยนผู้นั้นยากสิให้ยากผู้บ่ไข่แนวนั้นบ่หันมีอันลูกไข่ก็ที่มายากอย่างนั้น
บ่แม่นว่ามายา คันแนวใดคันก็เฮ็ดไปโดยบ่ปรึกษาโดยพลการเจ้ากะจมเจ้ากะว่า
ผมมาเว้าสู่ฟังซื่อๆว่าลูกไข่
เว้าสู่ฟังแล้วก็บ่แล้ว
น่ะ
เว้าสู่ฟังแล้วนี่ข่อยว่าอยากได้เงินนำเจ้านี่ไปหาลูกไปหาหมดหาหมอ
เนี่ย อีกละบัด
ไปปินไปปัวตัว
เดี๋ยวนี้ลูกของเฮาเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเจ้าก็เลยว่าอยากได้เงินเนี่ยไปปีนไปปัวลูก
ไปเสียดยาเข็มเดียวก็คือสิเศร้าดอกข่อยว่านั่นขอเงินจักพันแน่เถอะ
ยามันดีบ่
เอาก็ดีแล้วเนาะบ่ดีบ้านเพิ่นสิไปสีดติเนาะ
ผู้ใดเป็นผู้ผลิตมายาน่ะ
อ้าวกับพวกเขาเจ้าเก่งพุ่นละเนาะ
พวกเขาเก่ง
เออนักวิทย์พุ่นละเนาะ
อันพวกมันผลิตยามันน่ะมันตายเป็นบ่
โอ้ยก็ช่างหาเว้าเนาะผู้ใดสิตายบ่เป็นจังซั่น
เจ้าสิไปหาคำมิงคำหนนี่อย่างอันซ้ำหวานยาทานังนะ ตั้งแต่เป็นหมอแท้ๆข่อยกระจูดมาพอแห้งแล้วได้ที่สิมาเว้าหยัง
โอ้ย อันเจ้าเว้าอยู่จังสิเจ้าบ่อยากให้เงินข่อยแม่นบ่
เอาเว้าอยู่นี่แหละเจ้าน่ะมันใส่ใจโดยไร้ประโยชน์เท่าเอ้ยอันเจ็บเปลี่ยนเดียนอุ่นน่ะคันว่ามันไข่มันก็นั่งข้อหม้ออยู่คันว่ามันนอนปากขาวอาฟะอยู่ก็บ่ได้ปากจะคำเด้อ
โอ้ยในนิทานพุ่นดอก
มันจีมัน
เจ้าสิไปเบิ่งตัวจริงมันได้ติน่ะ
เออ
เบิ่งตัวจริงบ่คือคนป่วยเนาะ
บ่แม่นหยังป่วยมาแต่ไสเนี่ยหนังมังสังเต็มพลืออยู่เนาะ
มันคนละแนวอันตัวจริงนั่นบ่ได้ป่วยในนิทานผมมันป่วย
วันไหนนิทานเนี่ยมันป่วยบาดนี่ก็เลยว่าอยากได้เงินนี่ไปหาหมดหาหมอ
แม่น ขอจักพันแน่
รู้จะสว่าฮอดพันดอกแต่500ก็บ่มีอยู่
บ่มีสิไปไสคือนับอยู่ว่าหั่น
เอานับก็ที่ไปหยังอันนั้นคือนับฝากเท่าเอ้ยเงินทองของเขาน่ะมันใช้ในยามจำเป็นเท่านั้นคันมันบ่จำเป็นอีหลีน่ะจะใส่จกออกมาจะเอามาเล่นมันบ่แม่นแนว
ว่าซั่นกับบัตรมาเขาสิไปกดเอาดอก
เจ้าบ่ต้องมาเว้าอันนั้นอันนี้เดี๋ยวนี้ลูกของเฮาน่ะมันป่วยซ้ำนี่น่ะเจ้าจะเฝ้าเปลี่ยนฟืนเปลี่ยนไฟค่อยมีความคิดความอ่านหลายกว่าเจ้าอีก
โอ้เจ้ามีความคิดอยู่ติ
คันข่อยที่ไปสาความคิดเจ้าน่ะข่อยบ่ห่างบ่มีปานนี้ดอกรวยย้อนข่อยได้เจ้าจำได้บ่
โอ้ยอีหยังก็จะสว่าแต่เจ้าของเลย
ข่อยได้พารวยเจ้าจังรวยอ่ะ
เออก็บ่ว่าดอกก็ว่าด้วยย้อนเจ้านั่นล่ะ
เมื่อกี้ขายบักหมอน้ำกันอยู่บ้านหนองขามนาดีนี่ล่ะตั้งเต็นท์น้ำกันซากันกับซุ้มนั่นล่ะ
เออ
มันมาข่อยขายรวยกว่ามาข่อยก็เลยรวยบัดนี้ไม่ไงก็เลยเซาขายบักหมอข่อยก็ได้ตัวมือเนี่ยปล่อยเงินดอกบาทนี่เสี่ยวเงินมาใส่เหรียญซื่อๆเนี่ยมันไม่ได้ดอกเอาฟังสักก่อนความคิดความอ่านของข่อยก็มีคำว่าลูกป่วยเนี่ยฟังเด้อข่อยจะมีวิธีเฮ็ดจังไดเด้อเด้อ
เออ เว้ารถเฒ่า
ลูกก็จะว่าป่วยถึงหยังบุญนี่ก็ได้
มันผู้ใดสิอยากป่วยผู้ใดมันสิอยากไข้เนาะ
อยู่ดีบ่ว่าดีมันอยากป่วยวะนี่
ว่าขึ้น
มันขึ้นว่างได้ล่ะ
พอได้ยินเมียเว้า
บัดนี้ตอนนี้พอได้ยินเมียเว้าว่าใจเบาคือปุ๋ยนุ่นส่วนในโลกะพังนานมาหาไข่บ่เป็นเนียว
พันเดียวหนึ่งกระแพง
เอาลูกมันเซลเซลเลียนบ่เอ็นเปลี่ยนบ่เอ็นป่วยบาดลูกซ้ายของตัวมีผู้เดียวสำด้วยสังมาไข่บ่สำบาย
พันเดียวก็สิโพดสิโพกขอหลายก็ไข่แน่
พันเดียวพันเดียวนั่นน่ะก็ย้อนพันเดียวแล้วมันได้เสียยวน
พันเดียวก็บ่ได้
เอาแล้วบัดนี้บ่พอตายมันก็เศร้าเมียเฒ่าเอ้ยอย่าใจร้อนให้ลูกนอนให้ลูกไข่ตามใจมันเจ้าอย่าสั่นท่านแม่นอดมือมันอย่าสิดีกะสังสิลแม่นคิดได้กะบ่หาย โอ้ยโรคอันนี้มันบ่เป็นโรคร้าย
ว่าเจ้าของเสียงดีก็ว่าไปทัวได้บักผีนี่ก็ได้
นี่ อักขระอักขระเจ้า
อักขระจังไดจะบ่เข้าใจที่เฮาเทศมื้อนี้เฮาเทศแหล่อีสาน
เจ้าฮู้จักบ่ว่ามันว่ายาก
เจ้าสิมาอักขระจังไดบ่ได้เรียนภาษาไทยแหม
ล้อเลียน
เทศอีสานมันบ่มีดอกก็เรือนั่นน่ะ
ไม่ไงบ้านโคกสีว่าจันว่าล้อเลียบ่ได้คู่ตีจะว่าขาไล่
ว่าเจ้าของเสียงดีว่าไปทั่วทีบทั่วเด่น
มันว่าได้แล้วก็ให้ว่าแน่แม่
โอ้อยากใส่
แม่น
เรียนมายากอยากใส่
เอาโรคอันนี้มันบ่แม่นโรคร้าย
เออเอาเฮ็ด
ไปป่วยตั้งหลายคนบ่ทันโดนกะเจ้าเองเจ้าจะเก่งกว่ายาน ซื้อว่าแนวเจ็บเปลี่ยนธรรมดาละเจ้าบ้านเมื่อถึงข้าวยังบ่อยู่แม่เฒ่าเอ้ยข่อยนี่แห้งป่วยดูแต่ว่าข่อยบ่จีขานเสียนสิไข่กะบ่นอน มีแต่ฝ้าวรีบร้อนยานบ่มังดอกมีหลายคือบ่เห็นข่อยตายก็อยู่มาจนป่านนี้ หมอสิดีปันใดว่ายาสิดีปันใดนอตั้งแต่หมอเท่ๆก็ยังโง่ว่าป่วยตาย หลายคนแล้วซ้ำด้วยศาสตร์ก็รออยากได้เงินค่าสินเดือนเก้าพร้อมดอกค่ายาก็เอาอีกตั้งไข้เสียอีกซ้ำมันเสียเขาเติมของ บ่ต้องเมียเฒ่าเอ้ยเจ้าบ่ต้องเจ้ายังวางไปหาผัวสิไปทำยาจากหมู่คนชาวบ้าน บอกอาการของเขาแล้วถามมายาอยู่ในป่าไปเรียกเก็บเอามาบ่ต้องเสียบาทแบ่งดอกเพียงไว้ตะมังมี ภาษาโลกสำลีอย่าไปห่วงว่ามันบ่จีปันโลกใส่เฮาจะต้องให้ดอกคือเขา เจ้าคนรวยก็ไปแม่หายารักษาลูกไปคนทุกข์คอยสิบอกเพื่อนบ้านให้เขานั่นบอกซื้อยา ท่านจะว่าผัวนี่บายากันโหลดไปอำเภอสิให้ไปหาหมอเมียนบ่เสียดอกเงินย้อน เจ้านั้นคนดอกใจฮ้อนไปสตีข่อยบ่เจียวแต่ว่าเงินสลึงเดียวข่อยสิบ่ให้เจ้าไปแม่ดอกแม่สู ลูกเขาป่วยเจ้าอย่าให้พี่น้องโหเพิ่นมาเบิ่งสิเปียงยาเปียงงานปูปลาอีกเครื่องกินของตอนนะยามเพิ่นมานอนเฝ้าเปียงที่นอนมอนสาดเสือเสียน้ำมันปฏิบไตดอกเพียงไว้ตะเบียงขาย บ่พอตายดอกนา คันบ่เชื่อก็ลองดู ก้อยฮู้ดีมาพ้อ อย่าเอาหมอยเปียงย้อน สิสอนอย่างแล้ว แนวเสียเงิน เจ้าอย่าได้โอ้เอา เมียเฒ่าเอ้ย เจ้านั้นคนสำหาว ลูกป่วยเนี่ยก็บ่ได้ ฮอนว่าไปไวกว่ามา ลองไขจาเบิ่งก่อนนา มโนนอม เมียนคิดหยังนั่นล่ะนา เฒ่ายาย นั่นนอ
เจ้าเห็นบ่นั่น รถโรงพยาบาลมาแล้วนะ วิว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 มาแล้วนะ